สวัสดีครับ จากร้านกงจักรการเกษตรเลิงนกทานะครับ วันนี้ก็เช่นเคยนะครับ มีลูกค้าทางไกล
เออแต่ว่ากูรับ
โทรมาจาก
ระวังจากพ่อกูอีกเด้อ
ภาคเหนือเลยนะครับจังหวัดพะเยาครับ
แต่พ่อกูแตกรับผิดชอบเด้อ
โทรมาสั่งเครื่องโตคูต้า หนึ่งร้อยสี่สิบดีไอพัทนะครับ
พ่อกูบอกไปทางงานไปทางนี้อยู่
High Speed นะครับ ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ติดไดสตาร์ทนะครับ
เจ้าต้องกำกับกับมันเด้ว่าทางพ่อกูไหน
นี่ครับ เครื่องยนต์สิบสี่แรงครับ ติดไดสตาร์ทด้วยครับ สินค้ามีมอก.รับรองนะครับ
เอามึงเดินหายัง
ช่างได้ทำการเติมน้ำ
เห็นเลยบอก
เติมน้ำนะครับ เรียบร้อยแล้วครับเติมน้ำมันเรียบร้อยแล้ว
เงินเห็น สองสอบสามสอบก็แล้วตัวมึงไปขายเดียว
เดี๋ยวจะ ลองเครื่องสตาร์ทให้ดูนะครับ
ถ้า ว่าจะซื้อไป เออมันอยู่ในรถเข็นเงินเฮ็ดเปลี่ยนไป
เราลองฟังเสียงกันนะครับ
ทิ้งไว้ทิ้งไว้ปืนมากูกระชับ
เอาสายไปใกล้นะครับ
แบบใกล้โอ้ย
ติดแล้วครับ บิดกุญแจก็ติดเลยครับ ระบบไดสตาร์ท คันเร่ง เดี๋ยวลองฟังเสียงดูนะครับ รอบเดินเบาหน่อย นะครับเสียงเดินเบานะครับ เสียงนิ่มมากเลย โอเคครับผม ถ้าสนใจก็ติดต่อได้ที่ร้านกงจักรการเกษตรเลิงนกทานะครับ เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ หก สอง เจ็ด ห้า สี่ห้า
เอาเอาเอารถถามทอไปก่อน
หกหกห้า ศูนย์ แปด หนึ่ง หนึ่งสองศูนย์หกเก้าห้าห้า
รถทอถามทอไปก่อนใช่ปะล่ะ
ครับผมวันนี้ขอบคุณมากครับ
ไอ้แล้ว
สวัสดีครับ